ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Modern Warships กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมกับวิดีโอนะครับ มา Divine Eagle นะครับผมอินทรีศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเป็นเครื่องบินรบยุคที่หกของจีนนะครับผมซึ่งหลายคนน่าจะได้เห็นมันคร่าวๆแล้วนะครับผมที่ว่าเขาก็เอาไปบินทดสอบกับ เจ ยี่สิบ นะครับผมซึ่งที่ผมตัดสินใจมาทำเจ้านี่เนี่ยจริงๆอ่ะเพราะว่า ผมเห็นว่าเจ้านี่เนี่ยตอนนี้มันกำลัง ความเห็นแม่งโคตรแตกเลยคนที่มองมันว่าเก่งก็เก่งคนที่มองมันว่ากากแม่งก็มีนะครับผม ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองเป็นกลางนะว่ามันเก่งในระดับหนึ่งของมันนะครับผมซึ่งตอนนี้มันโดนเปรียบเทียบกับ Strikesiwtch แล้วก็เครื่องบินเก่าๆเยอะมากนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่ามันมีสิ่งที่เครื่องบินส้มพวกนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าในอีก ไอ ดี หนึ่ง ผมก็จะเอา ไอ ดี นี้มาเล่นนะครับผม ไอ ดี วานนะครับผมมาหาวานอีกคนหนึ่งนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ชายผมอย่างเป็นทางการด้วยนะครับผมที่สนับสนุน ไอ ดี นี้มาให้ลองเล่นนะครับผม ซึ่งก็จะเอามาเล่นให้ดูทั้ง Strikesiwtch แล้วก็ Divine Eagle เลยนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้รู้ความแตกต่างนะครับผมแล้วก็ผมจะบอกด้วยนะว่าสิ่งที่เครื่องบินส้มอ่ะมันทำไม่ได้เหมือนเครื่องบินม่วงอ่ะมันคืออะไรนะครับผม ก็มากันเลยนะครับผมสำหรับแมตช์แรกนะครับผมชาวเดอะโกนะครับผมกับ Divine Eagle สองลำนะครับผมนี่ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะพยายามดึงความสามารถของเครื่องบินทั้งสองประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Strikesiwtch แล้วก็ Divine Eagle เนี่ยออกมาเท่าที่ผมจะทำได้นะครับผม ก็แบบที่บอกนะครับว่าผมไม่ได้เล่น ซี วี เป็นหลักมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมหลังจากที่ขึ้น Diamond มาด้วย Strikesiwtch เนี่ย ผมเล่นเพราะว่าผมจำเป็นต้องเล่นเฉยๆนะเจ้า ซี วี อ่ะก็ ผมกะว่าจะบินหาเจ้า อาร์ เอฟ Storm ของเขานะครับผมก็ มาเจอกะว่าจะเปิดก่อนเพราะว่า Storm มัน เอ เอ มันไม่กันอะไรวะ เอ เอ มันกัน missile ไม่ค่อยดีนะครับผมแต่มันกันเครื่องบินดีมากเลยระดับหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ต้องปล่อยให้ Divine Eagle ตรงนั้นแตกไปนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาลองยิงเจ้า ที เอฟ สองพัน นะครับผม ก็ missile แรกของ Divine Eagle เนี่ยเป็นแบบ cluster bomb นะครับผมซึ่งมันจะแตกแบบนั้นนะแล้วก็ไปโจมตีศัตรู ซึ่งเมื่อกี้นี้เนี่ยที่มันโดนไม่หมดนะเพราะว่า ชุดที่สองของมันนะถูกทำลายไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็เราจะซ้ำกันด้วยเอ่อ Guided Rocket แล้วก็ อะไรวะ missile สามนะครับผมผมจำชื่อ missile มันไม่ได้แต่ missile สามมันเนี่ยสามารถโจมตีเครื่องบินได้นะครับผมก็โจมตีไปโง่ๆแค่นั้นนะครับผมโดนไม่หมด damage ไปแล้วแสนห้า <laughs> ก็มาขยับเรือกันสักหน่อยนะครับก่อนที่ว่าเขาจะโผล่มาจากทางขวานะครับหรือไม่ก็โผล่มาจากทางตามโขดหินนะด่านนี้เนี่ยสำหรับผู้เล่น ซี วี เนี่ยมันจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันมีมุมให้พวกเรือผิวน้ำหลบนะครับผมก็ไล่เก็บเครื่องบินของเขาไปก่อนนะครับผม เขายิงมาดีกว่ากด flare นะครับผม ถ้าไอ้นั่นมันยิงผมมาแสดงว่านี่ก็คือเครื่องบินโจมตีของมัน <laughs> นะครับผม ก็นี่นะครับผมลืมบอกเลย อ่าความสามารถพิเศษที่เครื่องบินม่วงและ กับส้มมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเนี่ยคือแบบเครื่องบินส้มเทียบไม่ได้เลยคือระยะเวลาในการเติมนะครับผมเครื่องบินม่วงเนี่ยเติมไวกว่าถ้าผมจำไม่ผิดจะประมาณห้าวิเลยนะเดี๋ยวต้องไปงัดวิกิมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเติมไวกว่าห้าวิแล้วก็มีจำนวนในการเติมมากกว่าอีกนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่า พี่ชายผมเนี่ยเขาเวลาเขาเล่นเนี่ย ถ้าเขาเจอศัตรูที่ใส่ริมแล้วเขาเล่นชาวเดอะโกเนี่ยเขาจะไม่กลัวเลยเพราะว่านอกจากว่าเขาจะมีเครื่องบินม่วงแล้วอะด้วยความที่เครื่องบินม่วงมันเยอะแล้วมันเติมไวเครื่องบินเขามันไม่หมดไงแต่อย่างตัวผมเองเนี่ยที่เล่น เอ ซี วี เนี่ยที่มันมีเครื่องบินทิ้งระเบิดหรือโดรนด้วยเนี่ยมันจะเล่นยากนะครับผมเงี้ยวตุ่มๆอะไรกูวะ <laughs> สงสัยอยากจะรีบเล่นไปหน่อยโอ้ยอะไรวะเนี่ย ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเครื่องบินม่วงเนี่ยโหลดเร็วโหลดเร็วขนาดไหนก็ลองดูเอานะครับผมแป๊บเดียวโหลดมาครึ่งนึงแล้วอะ ขนาดว่ามันเพิ่งร่วงไปเมื่อกี้นะครับผมแต่ที่บอกนะนอกจากว่าจำนวนมันจะเยอะกว่าแล้วเนี่ยความเร็วในการเติมเนี่ยมันเยอะกว่าอีกนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาหาผู้โชคดีรายต่อไปอ่าเทสตีเว่นยิงแบบไม่รอช้านะครับผมเอาไปเต็มๆเลยแสนเจ็ดนะเพื่อนนะ เมื่อถึงแสนเจ็ดนะครับผมเขาแตกก่อนนะ <laughs> ก็โดยหลักๆเนี่ย Divine Eagle เนี่ยในความในในความคิดเห็นของผมนะ Divine Eagle เนี่ยเขาจะมีหมัดฮุกที่เป็น missile หนึ่งนะครับผมที่เป็น cluster bomb นะถ้ามันโดนหมดนะถ้ามันโดนหมดนะซึ่งใช้ในระยะใกล้อย่างนั้นนะยังไงมันก็โดนหมดอยู่แล้วครับผม ถ้ามันโดนเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะแสนหนึ่งคุณได้ damage และแสนหนึ่งโง่ๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าทำ damage โง่ๆแสนหนึ่งด้วยการทำแบบนั้นนะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ใช้จรวดที่เหลือ dump มาอีกห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นหกหมื่นอ่ะก็จะเป็นแสนเจ็ดนะครับผมโอ้โหมันมาอยู่ข้างๆตรงนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวขยับเรือก่อนแล้วก็กด บี เค บี ไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวหามุมจอดได้แล้วก็จะเอาเครื่องบินเราไปเล่นนะครับผม โอ้ยมุมนี้มันเล่นยากดีนะ เอ ไอ เครื่องบินมันฉลาดมันกลับมาเติมให้นะครับผม ไปเล่นต่อเลยครับ ที เอฟ สองพัน ครับผม เป็นเรืออีกลำหนึ่งที่ราคาแพงชิบหายเลยก็ไม่รู้ว่าแพงเพราะอะไรนะครับผมแต่ตอนนี้เราหันมาหาเทสตีเว่นก่อน เอช พี เขาน้อยนะครับผมเราอาจจะเก็บเขาได้จากตอนนี้เลยนะ เงี้ยวตุ้มๆ Q Acid นะครับผมก็ได้ Acid ไปนะ แล้วก็ผมจะบอกเหตุผลส่วนตัวเลยนะที่ผมยืม ไอ ดี นี้มาทำคลิปเนี่ย คือผมอะ ผมเจอ <laughs> คือผมผมโคตรจะเบื่อเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคือการที่ว่ามันมีให้เราทดสอบ item อะบางคนเนี่ย เขาแค่ทดสอบเฉยๆอะคุณเข้าใจว่าทดสอบเฉยๆป่ะทดสอบโง่ๆเลยอะ คือทดสอบกับ เรือที่แม่งไม่ได้เปิด เอ เอ ไม่ได้อะไรอะหรือแม่งไม่มี เอ เอ เลยอะแล้วเอาไปยิงอย่างนั้นเฉยๆเอาง่ายๆว่าคือเอาไปยิงกับบอทที่มันนิ่งเฉยๆอะครับเหมือนที่เรารู้ว่ามันมีโหมดทดสอบแล้วนะตอนนี้เนี่ย ก็แล้วก็เอา damage มาตัดสินว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งกากไอ้เหี้ยนี่แม่งอ่อนเพราะว่า damage แม่งต่ำคือเนี่ยแหละครับแบบที่ผมเคยบอกนะเนี่ยคือแบบ โคตรโคตรจะ modern warship player อ่ะคือคิดอะไรไม่ออกก็ damage ต่ำเท่ากับของกาก ของดีๆต้อง damage สูงเสมอไป <laughs> นะครับผม ก็ไม่ใช่นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าในเมื่อ เจ สิบหก อ่ะ สามารถทำ burst damage ได้เยอะกว่า Strikesiwtch อ่ะ ทำไมมันก็ยังเทียบ Strikesiwtch ไม่ได้ แล้วไหนจะ Kill Switch อีกอ่ะ Kill Switch ก็ทำ damage ได้เหนือกว่านะครับ Kill Switch ทำ damage ได้แสนแปดนะ Strikesiwtch เนี่ย damage เนี่ยถูกล็อกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เค นะครับหรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผม Divine Eagle เองก็เช่นกันนะครับ damage ถูกล็อกอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม ซึ่งอีกหนึ่งความแตกต่างใหญ่ๆที่ผมบอกไปแล้วนะว่าความเร็วในการเติมแล้วก็จำนวนในการเติมมันเยอะกว่านะครับผม แล้วก็อย่างที่เห็นนะว่าความสามารถอาวุธมันยังไงก็ต้องดีกว่านะครับผม แบบที่ผมบอกไปนะว่า missile สามมันโจมตีได้ทั้งผิวน้ำแล้วก็เป้าหมายบนอากาศนะครับผมโจมตีแรงด้วยนะแถม missile หนึ่งเนี่ยโง่ๆแสนหนึ่งนะครับผมโง่ๆเลยแสนหนึ่งนะโดนไปอย่างนั้นนะครับผม ก็ scoreboard ตามนี้นะครับผม ก็ไม่รู้จะดูไปทำไมช่างมันเถอะครับ ก็มากันครับแมตช์ที่สองกับ Divine Eagle นะครับผมก็เป็นด่านกรีนแลนด์นะครับตอนนี้ก็ต้องขยับเรือก่อนนะครับก่อนที่จะโดนเขาเห็นนะครับไม่งั้นจะจะได้กลับอูก่อนนะสิ <laughs> จะได้กลับอูเป็นลำแรกเลยนะครับชาวเดอะโกซะด้วยนะโดนหมายหัวได้ง่ายได้เลยนะครับผม ได้มุมสวยๆแล้วก็ปล่อยแล้วครับ Divine Eagle นี่ก็เป็นลายใหม่นะครับผมเป็นเจ้าลายอ่าเฟมอนาคีนะครับผมตอนนี้เอ้ยซีกาดิเอเตอร์เล่นเทสตีเวนซะด้วยขอจัดการหน่อยละกัน <laughs> ผมก็จะเอามันไปทิ้งโง่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมไปทิ้งเล่นไปเลยนะครับ ก็ damage เปิดหัวไปแสนห้านะครับผมมาเดี๋ยวจะวนกลับไปต่อนะครับผมจะเอาให้ <laughs> จะเอาให้เขาโมโหไปเลยนะครับผม มาเขาน่าจะแฟร์ไปแล้วนะครับจากชุดแรกเมื่อกี้นี้นะ จัดไปต่อครับผมอีกแสนหนึ่งอ่าเขาน่าจะแฟร์นะหรือไม่ก็ เอ เอ เขากันได้นะครับผม หมุนอีกทีนึง มายิงโจมตีไป บอกเลยว่าจังหวะนี้ มีโมโหผมแน่ <laughs> น่าจะเตรียมพิมพ์ด่าแล้วหลังจากที่ก็จัดไปครับผมเทสตีเว่นลำแรกนะครับผม เอ เอ เขา ไม่ได้หนาขนาดนั้นนะครับผมก็มันหนาแค่ในระดับความเก่งที่ว่ามันป้องกัน missile นะครับผม มันไม่ได้แบบสุดจัดเหมือนแจ็คเฮดลูคัสนะครับผมก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่นะ เอ้ยรอบนี้ทีมผมเก่งว่ะเขาเล่นกันจนนี้จะจบแล้วอะ เดี๋ยว ผมไปหา ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เขาต่อเลยแล้วกันนะ เอ เอ มันก็หนามากเลยนะ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ต้องถอยก่อนนะเพราะว่าเบลวอลมันมาหาผมก็เปิด บี เค บี ไปก่อน แล้วก็โอ้ขอบคุณ เอ เอ ของชาวเดอะโกครับที่โคตรจะโหดเลยนะ ตอนนี้ก็ค่อยๆถอยหลบเข้าไปนะครับผมก็เพื่อนผมไปไล่จัดการศัตรูกันจนจะหมดแล้วนะก็ได้เล่นนิดหน่อยนะครับผม ให้มาดูเฉยๆนะว่า Divine Eagle มันก็ประมาณนี้นะครับผมใน การต่อสู้เนี่ยก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมด้วยที่เก่งมากๆเลยเก่งกันตกใจเลยนะครับผม จะได้ไหมจะได้ไหมจังหวะนี้ก็ยังไม่ได้นะครับผมเป็น missile สามนะเมื่อกี้ก็เลยไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะครับผมก็ ไหนๆก็ไหนๆละ ระหว่างที่รอก็เดี๋ยวมาคุยกันเกี่ยวกับเจ้า Divine Eagle Divine Eagle เก่งด้านไหนบ้าง Divine Eagle เก่งด้านการโจมตีเรือผิวน้ำพอๆกับ Strikesiwtch นะครับผม แต่ว่าข้อเสียของ Divine Eagle เนี่ยอาวุธทุกอย่างของเขาช้ามากนะครับผม ตัวเครื่องเองถ้าคุณเอาไปเทียบกับ Strikesiwtch เนี่ยมันก็จะเทียบไม่ได้นะครับเพราะว่า Strikesiwtch เนี่ยมันไวนะครับผมแต่สิ่งที่ Divine Eagle ได้รับกลับมาแลกกลับมากับ ความที่ว่าเครื่องบินมันช้าเนี่ยก็คือว่า มันมีมุมเลี้ยวที่ดีนะครับผมความคล่องตัวมันสูงมากๆเลยนะครับผม มันสูงในระดับว่าแบบที่คุณเห็นนะว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวผมก็วนได้แป๊บเดียวผมก็วนมาโจมตีได้คือมันมันจะเล่นคล้ายๆกันกับเจ้า เอฟ สอง Super Kite นะครับผมแต่ว่าในเวอร์ชั่นที่ดีกว่านะครับผมคุณใช้แค่ missile อยู่นอกระยะยิงไปเรื่อยๆยิงวนไปเรื่อยๆเข้าหัวร้อนไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ก็คงต้องทนหน่อยนะเพราะว่า missile ของมันเนี่ยช้านะครับผมแล้วก็โดนสกัดได้นะครับผมซึ่งจะแตกต่างกับ Strikesiwtch นะครับผม มาเดี๋ยวพอจบแมตช์นี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปดูเจ้า Strikesiwtch กันต่อเลยนะครับผมจะเอาสองลำเนี่ยเล่นให้ดูเลยนะครับผมเปรียบเทียบกันความแตกต่างกันของทั้งสองลำเนี่ยนะครับผม ก็ถึงกับต้องงัด ไอ ดี นี้ขึ้นมาเลยนะครับผมต้อง ขอยืมพี่ชายผมนะครับผมก็เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของ channel เราเลยนะครับผมสำหรับพี่ชายผมคนนี้เนี่ย ก็จบไปนะครับผมแมตช์นี้แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมก็เพื่อนร่วมทีมเก่งมากๆนะครับผมแต่ละคนนะ นะศูนย์เจ็ดหนึ่งเขาเล่นดุมากนะครับผมก็มาไปแมตช์ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ มาครับแมตช์นี้กับ Strikesiwtch นะครับผมเล่นให้เห็นความแตกต่างกันไปเลยนะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะมันชอบมีคนเปรียบเทียบกันนะผมก็จะให้ดูเลยนะซึ่งในความคิดเห็นผมเนี่ย ผมมองว่าสองลำนี้เนี่ยมันแทบจะเป็นเครื่องบินลำเดียวกันแค่เล่นต่างวิธีกันเฉยๆนะครับผมกับใช้ missile ต่างแบบกันเฉยๆนะครับผม Strikesiwtch ก็จะได้เปรียบตรงความเร็วนะครับผมอย่างที่เห็นนะว่าผมเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยมาครึ่ง map แล้วเนี่ยจนจะสุด map แล้วเนี่ยผมว่าจะไปหาเจ้า เรือบรรทุกเครื่องบินของศัตรูเขาก่อนนะครับผมแต่สงสัยจะ ไปไกลเกินไปหน่อยนะครับผม หาไม่เจอนะเพราะว่าระยะการมองเห็นของ Strikesiwtch เนี่ยมันสั้นนะมันแค่ประมาณเท่า เอ เอ เลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนนี้ก็เจอ Long Beach ครับผมเราอยู่ระยะไกลแล้วก็เปิดเข้าไปก่อนนะครับผมแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับอย่างที่บอกนะว่า Strikesiwtch เนี่ย damage มันโดนล็อกอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ missile ของเขาเนี่ยมีความเร็วสูงนะครับผม เอ เอ ไม่สามารถป้องกันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอ เอ อะไรก็ตามนะครับผม ก็ฟาร์มเรื่อยๆครับผม damage สามแสนไปแล้วนะครับผม หมุนบินอยู่อย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวมาขยับเรือกันนิดนึงนะครับผมปล่อยให้ bot มัน ยิงต่อไปเรื่อยๆก่อนนะ ตอนนี้บอทก็อยู่ ตรงใกล้ๆเรานะ อย่าปล่อยให้เรือมันคุมบอทไปนะครับผมไม่งั้นมันจะพาเราออกทะเลเปิดนะ เดี๋ยวจะซวยเอานะครับผม ก็ใครเล่น ซี วี เนี่ย ถ้าได้ด่าน Lost City เนี่ย ก็พยายามเอา ซี วี มาเข้าตรงช่องนี้นะครับผม เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเพื่อนเราก็จะอยู่ตรงช่องเนี้ยสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผมก็ใช้ เอ เอ เนี่ยช่วยกันป้องกัน missile แล้วก็ป้องกันเครื่องบินไปนะครับ ผมก็จะกลับมานะครับผม หาศัตรูที่ตีง่ายๆ อ่ะ หนานชางก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเพื่อนผมสามารถโจมตีได้ ก็เราจะช่วยโจมตีเข้าไปนะครับผม ห้าแสนไปแล้วนะ ปั่น damage ไวมากนะครับผม Strikeswitch นะ โอ้โห เอ เอ ก็มาเยอะนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะ hover นะครับ แล้วก็โจมตีเขาจากอ๋อเราก็ยังอยู่ในระยะนี่หว่าคิดว่านอกระยะแล้ว มันต้องออกนอกกว่านี้หน่อยนะครับผมอย่างที่เห็นนะว่า Strikeswitch เนี่ย อ่าอาวุธสองของ Strikeswitch เนี่ย มีระยะที่สั้นกว่าของ Divine Eagle นะครับผมอาวุธที่ระยะสั้นที่สุดของ Strikeswitch เนี่ยมีระยะถึง ห้าจุดสอง กิโลนะครับผม ซึ่งนั่นคือ missile สองที่สามารถโจมตีเครื่องบินได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ต้องพยายาม ทิ้งระยะออกมาก่อนนะครับผมด่านมันแค่พอควรเลยนะ หลังจากที่มันปรับมาใหม่นะครับ ก็เพื่อนจัดการไม่ได้นะครับผมหนึ่งลำ เดี๋ยวผมก็จะ hover ทิ้งไว้ตรงนี้โจมตีพยายามกลับลำมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเติมก่อน ก่อนที่ว่าเครื่องบินเราจะหมดนะครับผม อ่ะเติมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะวนกลับไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปโจมตีเจ้าจองโจนะ ไหนๆก็ เอ เอ ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาครับผม Strikeswitch ชุดที่สองนะ เราจะไม่ให้พลังโจมตีเราขาดนะครับผม เราจะป่วนเข้าไปเรื่อยๆนะ จองโจ โดนไปเต็มๆไม่รอดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อด้วย Long Beach เลยครับผม มาเดี๋ยวรอ missile reload ก่อน missile สองเนี่ยมันเบานะ มันโดดแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม มันแค่เอาไว้ต่อต้านอากาศยานนะครับ ตอนนี้ก็นะเจอศัตรูแล้วนะครับผม อาร์ เอฟ Storm นะ ก็ <laughs> พลังของ Strikeswitch นะครับผม เครื่องบินที่โกงที่สุดในเกมนะครับผม ไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้แล้วนะครับผมในเกมใครอยากเล่น ซี วี ผมบอกเลยว่าคุณต้องรวยนะ พูดตรงๆเลยนะ พูดแบบ ไม่ให้ความหวังเลยอะผมจะไม่ให้ความหวังพวกคุณอะ ถ้าคุณอยากเล่น ซี วี คุณต้องรวยนะครับผม ถ้าคุณจะอยากจะดันสุดเนี่ยคุณต้องมี Strikeswitch แต่ถ้าคุณดันไม่สุดคุณเอาแค่ เอฟ สอง หรือไม่ก็ เจ สิบหก ก็เหลือๆแล้วครับผม ประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็ เราเอา ซี เอส วัน มารอดูเขา <laughs> เราจะมาเฝ้าเขาเลยนะครับผม เพราะว่าปืนมันยิงได้นะ ผมเขาชอบในหอนี้เสียดายว่าผมซื้อมันไม่ทันนะ ตอนนี้มันหมดตลาดไปแล้วนะครับผมเจ้า ซี เอช วัน นะ เสียดายมากเสียดายมาก สมัยเล่นเอ่อ Helicarrier แรกๆก็ drop ไม่ได้สักทีนะครับผม drop ยากชิบหายเลยเฮีย ก็จบไปครับผม แมตช์แรกง่ายๆ easy easy เลยครับผม โอ้โห ก็ศัตรูเขาไม่ได้เก่งไปกว่าผมนะ แล้วก็ผมได้เครื่องบินเก่งนะครับผมก็ เหมือนมาตบเด็กนะครับผม โอ้โห ก็มาต่อกันเลยนะครับผมในด่าน Iceland of Iceland นะครับผม ก็มาเปิดก่อนเลยด้วย Strikesiwtch เหมือนเดิมนะครับผม โอ้ นี่รอบนี้ดิค่อยสนุกหน่อยนะครับผม ค่อยเจอคนที่สูสีกันหน่อยนะ ก็เดี๋ยวเราเอาบินวนไปหาเขาก่อนนะ ศัตรูเขาใช้เรือบรรทุกเครื่องบินอะไรวะ ดูไม่ทัน ช่างมัน เดี๋ยววนกลับมาก่อน อ่ะ ตาโจ แต่ผมอยากได้ชุงน้ำอ่ะ เพราะว่าชุงน้ำมันไม่มี เอ เอ อ่ะ ผมโคตรชอบเลยเวลาเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วเจอชุงน้ำเนี่ย แม่งเป็น แม่งเป็นขนมเลยอ่ะ คือแบบเรือแม่งยิงง่ายมากเลยอ่ะ เพราะว่า เอ เอ แม่งโคตรห่วยอ่ะ แล้วแม่งมีแค่อะไรวะ autocannon อ่ะ ที่ต้องเข้าไปในระยะอ่ะ ตอนนี้ผมก็ยิง เดี๋ยวยิงตาโจไปก่อน แฟร์ป่ะ เออ เขาน่าจะแฟร์นะ แต่จังหวะนั้นนะ เพราะว่ามันโดนไปแค่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับผม ตาโจมันก็ไม่มี เอ เอ นะ เอ เอ มันก็ไปใส่เป็น autocannon นะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะ ผมชอบเรือที่ไม่มี เอ เอ มากนะ ใครที่เล่น เอ่อ เรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย พยายามดูศัตรูไว้นะครับผม ถ้าเขาหยิบเรือที่ไม่มี เอ เอ มาเนี่ย คุณไปเปิดเขาก่อนเลยนะ เอาให้เขาหัวร้อนไปเลย เอาให้เขาด่าคุณไปเลย ถ้าเขาด่าคุณได้ก็คือคุณทำสำเร็จแล้วครับผม คุณทำหน้าที่ในการเป็น ซี วี ที่ดีได้แล้วนะครับผม ยิ่งถ้า เอ่อ อะไรเดีย อย่างผมโคตรเสียดายเลย ผมไม่ได้บันทึกคลิปตอนนั้นมา ตอนที่ผมเล่น ซี วี อ่ะ แล้วผมจม อ่า ชุงนำภายในหนึ่งนาทีอ่ะ โคตรฮาเลยอ่ะ แม่ง เขา เขาไม่ได้เล่นเลย ผมใช้ Strikesiwtch ลำเดียวเนี่ย จมชุงนำไปเลยนะครับผม น่าจะห้าสิบกว่าวิเองมั้งที่เปิดเกมมาได้ เป็นด่าน อ่า ไวกิ้งเบย์นะครับผม ก็อยู่บนหัวเขา ห้ากิโล แล้วก็ยิงใส่ยิงใส่ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม จนเขาแตกนะครับผม แล้วก็นี่นะครับ ความโกงของเจ้า ศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะ อย่างที่คุณเห็นนะ นั่นน่ะ มันเป็นโดรนนะครับผม ผมก็เผลอไปเล็งโดรนแล้วก็โจมตีโดรนของเขานะครับผม ก็ทำให้ต้องเสียเครื่องบินไปนะครับผม แล้วก็เสียเวลาไปด้วยนะครับผม เพราะว่ามันล็อกไปเป็นอย่างนั้น นี่ มาอีกแล้วผมไปหาชุงน้ำก่อน ผมต้องการชุงน้ำผมอยากได้ชุงน้ำมากเลยอะ เรือจมไม่ง่ายแบบนี้เนี่ย ผมโคตรชอบเลย แสนหกนะครับผม แทบจมแล้วนะ เดี๋ยวรอ Strikesiwtch รีอีกทีหนึ่งก่อน แต่ก่อนอื่นเลยผมต้องหนีนะครับผม จังหวะนี้ เพราะว่าเพื่อนผมเขาไปนู่นกันหมดแล้วนะ ผมต้องรีบหนีเลย ไม่งั้นไม่รอดแน่ มา เอาขึ้นมาอีกทีนึง หวังว่าเขาจะยังไม่เห็นผมนะ ในจังหวะนี้นะ เดี๋ยวจะไปหาชุงน้ำเขาต่อ ชุงน้ำมันอยู่ไหนวะ ชุงน้ำมันอยู่ไหนวะ อ๋อ มันมาแอบอยู่ตรงนี้ มันมาแอบกับศูนย์เจ็ดหนึ่ง ขอนะเพื่อน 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 แตกนะเพื่อน แตกนะเพื่อน มันยังไม่แตก แล้วเหมือนมันจะเอาผมด้วยในตอนนี้เนี่ย เขาเห็นผมแล้วนะ missile มาแล้ว เปิด บี เค บี ไว้ กด flare หนีก่อนหนีก่อน ต้องรีบหนีนะครับในจังหวะนี้ ถ้าไม่หนีแล้วก็ชาเดโกมันไม่มีอะไรสู้นอกจากเครื่องบินนะครับผม ก็เออจะว่าไปตั้งแต่มาเล่นชาเดโกเนี่ย ผมเล่น Strikesiwtch ได้คุ้มมากเลยนะ มันไม่เหมือนตอนที่เล่น เอ ซี วี นะครับผม ถ้าเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณจะหงุดหงิดมากนะครับ ถ้าคุณเจออ่าศัตรูที่เป็นเรือต่อต้านอากาศยานเนี่ย เพราะว่าเครื่องบินคุณจะหมดนะ เครื่องบินคุณจะไม่พอใช้นะครับผม เพราะว่า firepower หลักๆเนี่ยมันมาจากการใช้เครื่องบินทุกประเภทนะครับผม อย่างชาเดโกเนี่ยคุณใช้แค่เนี้ยคุณมี Strikesiwtch สองลำคุณเล่นสบายเลยนะครับ ก็เนี่ย มาผมกลับมาหาชุงนำต่อเนี่ย บอกเลยว่าชุงนำมีโมโหอะจังหวะเนี้ย จัดการได้แล้วนะครับผมสองลำแล้วเหรอวะตอนไหนวะไม่รู้เรื่องเลย ผมอยากให้ชาเดโกมี speed boost มากกว่าเอ่อลด damage จาก missile มากเลยครับโหถ้ามี speed boost นี่แม่งแม่งจะเล่นโคตรมันเลย ผมน่าจะเปลี่ยน position ได้ไวกว่านี้อะตอนนี้เนี่ยผมคือผมโดนเขาไล่มาแล้วน่าน่าจะโดนล็อกจากทางซ้ายอีกมาด้วยนะครับผม นี่นั่นไงกูว่าแล้วแม่งมีเรือดำน้ำมาล็อกกูต่อ <laughs> ว้ายตอนนี้ก็ต้องให้ เอ เอ คอยช่วยป้องกันเราไปก่อนนะครับผม มันไม่มี auto cannon นะ มันก็ป้องกันตัวเองอะไรไม่ได้นะครับผมดูดิเขาเอา ดี สองพันห้าเนี่ยมาช่วยเลยอะ <laughs> เขาจะเอาผมไม่ได้เลยเนี่ย ตอนนี้ ถ้าเขาเอาผมได้ ก็ก็ไม่ชนะอยู่ดีอะในจังหวะนี้อะเพราะว่า เอ่อจะว่าไงอะเราตัวตัวเรานำไปแล้วนะครับผมทางทีมผมเนี่ยนำไปแล้วแล้วก็เก่งด้วยแต่ละคนนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมชาเดโกผม สู้ๆเราเพื่อนฝูงทั้งหลายที่ยังเหลือรอดอยู่ โอ้โห ก็ไม่แปลกใจนะครับ แบบที่บอกนะว่าเขาตึงมากเลยนะแมตช์นี้ ด้านล่างก็เป็นเบลโกลอสโอ้โห พวกเล่นใส่อย่างนั้นเลยเหรอ ได้ไหมได้ไหมอุ้ยเกือบได้โคตรเจ๋งเหลือสองสองก็เดี๋ยวรอกันไปนะครับผม ก็จะเหลือเป็นแจ็คเฮนลูคาสกับอีซานามินะ อีซานามิก็จัดการไปแล้วนะครับผมกับเจ้าศูนย์เจ็ดหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นแจ็คเฮนลูคาสมาต่อยกันอ่านานในแม่งติด อาร์ พี เค วัน ไว้มันน่าจะติดไอ้เครื่องยิงบาซิลมา ถ้ามันติดเครื่องยิงบาซิลมา มันยิงได้บ่อยกว่านี้นะเนี่ยผมบอกให้ พอเวลามันเหลือกันน้อยๆแบบนี้เนี่ย แม่งก็เล่นกันเป็นหนังอินเดียเลยนะครับผมดู ก็วนกันไปแบบนี้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งไปโผล่เกาะโน้นทีไปโผล่เกาะนี้ที แม่งเล่นเซตต่อแม่งเล่นเซตนิวเคลียร์ดีกว่าไอ้ไม่ใช่แจ็คเคนลูคาสไอ้เทสตีเว่นเนี่ย <laughs> จะตายเด้นี่นะครับผมหนังอินเดีย เอ้ยเทสตีเว่นนายอย่าตายนายอย่าตายนายหนีไปก่อนนายหนีไปก่อน อ่ามามาแล้วเดี๋ยวก็ไปโผล่อีกหินหนึ่งอีซานามิก็โผล่อีกหินหนึ่งเบลกลอสก็อยู่ตรงนั้นเล่นเป็นหนังอินเดียไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ <laughs> เอาเป็นว่าผมก็คัดมาตอนจบเลยนะครับผมก็ตุ้มนะครับผมตอตอไอตอนิวเคลียร์นะครับผมมาเล่นเซตนิวเคลียร์ถึงว่าล่ะมันเลยช้านะครับผมถ้าเขาเล่นอาร์ย่ามันน่าจะจบไวกว่านี้นะครับผมก็ตามนี้นะครับผมสำหรับเจ้า Strikesiwtch เดี๋ยวเราไปสรุปสองลำนี้กันเลยดีกว่านะครับ และนี่ก็จะเป็นบทสรุปข้อแตกต่างของ Divine Eagle และ Strikesiwtch จากผมนะครับ นั่นก็เป็นความแตกต่างหลักๆของเครื่องบินทั้งสองนะครับแต่ที่ผมบอกนะว่าผมทำคลิปนี้เนี่ยเพียงเพื่อที่ว่าจะให้ดูความแตกต่างของมันเลยนะครับผม เพราะว่าคือแบบผมบอกนะว่าบางคนเนี่ยแม่งเอาไปเปรียบเทียบกันแบบ คือคุณไปเปรียบเทียบอย่างเครื่องบินส้มอ่ะผมรู้แหละว่าเครื่องบินม่วงที่กากๆมันก็มีอย่างไอซูห้าสิบเจ็ดหรืออ่าอะไรนะ เอ สิบสี่ บี Equalizer อ่ะ แต่ว่าถ้ามองโดยรวมแล้วอ่ะ ในเครื่องบินพักหลังๆเนี่ยมันเวอร์นะครับผมอย่างที่เห็นนะขนาด Divine Eagle เนี่ยผมถามหน่อยว่าตอนเนี้ยมีเครื่องบินลำไหนบ้างที่สามารถ ยิงแค่จรวดโง่ๆอย่างเดียวอ่ะก็ได้ damage แสนหนึ่งแล้วอ่ะ ก็ดูเอานะครับผม เพราะว่าแล้วยิ่งบางคนเนี่ยเขาเอามาเล่นแค่เนี่ยแบบเนี้ยที่ผมเอามาบินโชว์เนี่ยก็คือในโหมดทดสอบเนี่ย คือผมมองว่าโหมดทดสอบอ่ะมันทำอะไรมากไม่ได้นะครับผมมันก็แค่ทำให้คุณดูได้ว่าเอ่อมันเป็น damage แบบไหนนะครับผม damage เต็มที่เนี่ยมันทำได้ขนาดไหนนะครับแต่พอเวลาคุณไปเล่นจริงอ่ะผมถามหน่อยเหอะคุณเจอ เอ เอ คุณเจออะไรคุณจะยิงได้ขนาดนี้ไหมอ่ะแบบที่คุณเห็นนะครับว่ามีแสนห้าบ้างแสนหนึ่งบ้างเขากด flare บ้างอะไรบ้างนะครับผม คือ มีให้ไปใช้จริงก่อนนะครับผมไม่ใช่ว่าเอามาเล่นในโหมดทดสอบนะครับผมโหมดทดสอบเอาเป็นแค่ไว้พอดูสังเขปนะครับผมแต่เวลาเล่นจริงเนี่ยมันแตกต่างจากที่คุณเอาไปอยู่ในโหมดทดสอบนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม หลังจากวิดีโอนี้มันออกไปอ่ะคือ Divine Eagle อ่ะมันก็ไม่ทันแล้วแต่ถ้าใครมี เอ ซี นะผมว่ามันน่าจะเปิดหัวมา เก้าพัน เอ ซี แหละครับเหมือนกับเจ้า Strikesiwtch เนี่ยใครมี เอ ซี แล้วอยากหาเครื่องบินที่เป็น Strikesiwtch แต่เป็นเป็นตัวแทนของ Strikesiwtch พูดงี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ Strikesiwtch ทีเดียวนะครับผมก็เป็น Strikesiwtch No สองนะครับผม ก็จัดมาเล่นได้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งลำที่เก่งนะครับผม พักหลังๆเนี่ย dev เขาก็จะเอา item มาขายเป็นเงินจริงนะครับผมซึ่ง ใครที่มีงบอ่ะผมบอกเลยว่าง่ายแล้วมันก็จะสามารถซื้อมา stack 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 ได้นะครับผมเพราะมันไม่ต้องคำนวณ เอ ซี นะครับผมว่าคุณจะต้องซื้อเท่าไหร่นะถึงจะซื้อได้สองลำสามลำสี่ลำเนี่ยคุณใช้เงินจริงตุ้มเข้าไปนะครับผมคุณได้แล้วห้าหกเจ็ดแปดลำนะครับผมแล้วแต่ว่าคุณจะเอามาตุนเพื่อขายเป็น เอ ซี เลยนะครับผม ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ